สวัสดีค่ะ Japan Calling ค่ะ ตอนนี้ตีสี่นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะไปเที่ยวกันของปีนี้นะคะ เพราะว่าปีใหม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลย ท้องก็เลยแบบอยู่แต่ห้องเนาะจำได้เลยวันแผ่นดินไหวตอนปีใหม่ก็อยู่ที่ห้องตลอดเลย แต่คนนี้เขาอยากไปเที่ยวค่ะ วันนี้เราก็เลยจะไป hokkaido กัน นี่ค่ะมากับพี่ต๊อก พี่ปอขณะนี้เวลาตีห้า
อยู่โตโยต้านะ
เออ หนาวมากเลยจะไปรอดไหมเนี่ย hokkaido นั่งรถไฟมานะคะ สนามบินเดิมแบบที่เรากลับไทยนะชูบุเซ็นแทแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงที่ชินโตเซะป่ะ
ใช่ ใช่
อ่า
ซัปโปโร
ไปเจอกัน มาตั้งแต่เคาน์เตอร์ยังไม่เปิด ติ๊กติ๊กไหนอะไปเป็นทางไหนเคาน์เตอร์โอเค
ルト着用サインが点灯しています。
ประสบการณ์บินในญี่ปุ่นครั้งแรก
お座りいただいた窓側のお客様より
ใช่ครับ บินแบบ domestic ครั้งแรก
แล้วก็เป็นครั้งแรกของ
順に、シートベルトを腰の低い位置で
เจ้าเด็กด้วย
緩みのないようしっかりとお締めください。
บินไปพร้อมกัน
手荷物の収納にお手伝いが必要な
ใช่ เวลาบินประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
お客様は、客室乗務員にお知らせください。必ず前後左右空いている場所をご利用ください。また、水筒やペットボトル続き、飛行機内での通話はご
อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกัน ลงจากเครื่องมาคนละ feel กับที่อยู่เลยอะสิบสามองศา จริงๆ hokkaido อะมันเริ่มน้ำแข็งละลายแล้วนะ แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยมันกลับมาหนาวอีกแล้ว โอ้ยต่ำสุดลบสิบเหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจอะ
นี่ หิมะ
เออดูหิมะสิ เป็นไงหนาวไหม
หนาว
จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไหมทริปนี้เดี๋ยวคอยดู
ไอขึ้นแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เขามารับนะ เพราะว่าพี่ปอกับพี่ตอกเขาเช่ารถไว้ สรุปยังไม่ได้ไป เพราะว่ารถมันเต็มก็เลยต้องเข้ามานั่งรอ ตอนนี้ก็หนาวมากเนาะ
<laughs> ข้างนอกหนาวมาก
ทริปนี้ ทริปนี้ตอนแรกเกือบจะไม่ได้มาแล้ว เพราะว่าจริงๆเรา plan ว่าจะมา hokkaido ตอนธันวา แต่พอรู้ตัวว่ามี baby ก็ cancel ทุกอย่างเลย พอดีพี่ปอพี่ตอกเขาจะมาก็เลยจองตอนที่เรารู้สึกว่าแข็งแรงแล้วไตรมาสสอง ตามเขามา plan ก็ไม่ค่อยจะมีด้วย ไม่รู้ว่าจะไปไหนบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันนะ เสร็จแล้ว มาเอารถ ได้แล้วรถ Japanese style นะ ต้องเดินวน
แล้วกูก็เดินแล้วไป
รอบรถ เขาให้ตรวจว่าโอเคหรือเปล่า
เช็คเช็ค เหมือนตอนสอบขับขี่
อ่า
อ๋อโอเค
โอเค ไปสมาชิกวนครบยัง ยังไม่ ให้วนกี่รอบ ขึ้นรถเรียบร้อย รถโอเค สยากะเก่งมาก
อืม
หาให้ได้ราคานี้แล้วก็ รถโอเค เตรียมพร้อม ที่แรก ทำอะไรคะ
กินกาแฟ
แวะกินกาแฟ ที่นี่ซีรีส์ซากุระครบเลย
And another one is ice americano venti. Yes.
ได้แล้ว แก้วน่ารักนะเทศกาลซากุระ
ดูดีอ่ะ
โชว์หน่อย
เป็นแก้วดอกไม้ เฮ้ยดอกอะไรซากุระเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นเทศกาลซากุระมันเป็นแก้วแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ซัปโปโร เรากำลังเดินไปร้านซูชิ แถวนี้ก็จะเป็นแบบทีวีทาวเวอร์ มีร้านซูชิ ซูชิสั่งใหม่ ช้อปปิ้ง เอ บี ซี
เป็น clock tower ของเมืองซัปโปโรนะครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง บรรยากาศแบบยุโรป
เฮ้ยมุมนี้พี่ปอถ่ายสวยเร็วพวกเรา
ต่อไปไปไหนดีเต้
ไปที่โรงแรมนะครับ
ใช่เราจะไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ค่อยไป museum ต่อนะ ไปเช็คอินกันค่ะ นี่คือโรงแรม
โรงแรมนี้ดีมากเลยนะ ใกล้กับร้านอาหารอยู่ในตัวเมืองเลย เดินไปไม่ไกล แล้วก็มีใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะเลย มีออนเซ็น มีห้องอ่านหนังสือการ์ตูนการ์ตูนเยอะมากเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่าย แล้วก็มีเลาส์ให้นั่งกินพวกแบบ soft cream amenity ต่างๆ ของใช้ก็หยิบขึ้นไปได้เลย ต้องการอะไรก็หยิบไปได้เลย แต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ข้อเสียเป็นอะไรไปดูเลย
อันนี้ ใช่เหรอคะทำไมเตียงเล็กมากเลยอะเต้ ที่สุดท้ายของวันนี้ ก่อนไปกินข้าว museum เบียร์ ไปค่ะ ถ่ายรูปได้ บริเวณ museum อันนี้เข้าฟรีนะ ก็จะมีพวกแบบนี่โรงเบียร์ต่างๆ
เคยเป็นขันเบียร์
พี่ต๊อกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นอยากลงไปว่ายข้างในค่ะ <laughs> อยากดำผุดดำผุดอยู่อย่างนั้น
ขันเบียร์นะ
พี่ต๊อก
อยากไปแช่ค่ะ
beer lover มาก
โอ้ย
ภาษาญี่ปุ่น
ประวัติ เหมือนเป็นโลโก้ของเขาตั้งแต่แรกอะ จนถึงอันสุดท้าย วิวัฒนาการ พี่ปอลอง
ไม่เห็นมี
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรโฮ hop มันคือ hop
hop เหรอ
อืม
นี่คือ hop เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ที่มันเป็นส่วนผสมของเบียร์ต้องมี hop
นี่กินไปดูดิ
เขาชอบนะ เฮ้ยโอ้โห โอเคเลยอ่ะ
มาไม่ทันเขาปิดแล้ว เข้าไปไม่ได้ เขาปิดสี่โมง ได้เวลาไปกินข้าวแล้ว จองไว้
ไอ้นั้นมันคืออะไรอะที่ที่ที่อ๋อไอ้ตรงนั้นครับ
ก็เป็นฮอกินอาหารเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นฮอ
อ๋อ
มันจะมีหลาย ๆ จุดที่กินอาหารนะอันนี้ก็อันหนึงอันหนึงการ์เด้น
ต้นคริสต์มาสอันนี้สวยมากเลยดูดิ
นู้นอีกอันหนึ่ง
แบบติดไฟแล้วสวยเลยอะสูงมากเลย ขนาดไหน
ญี่ปุ่นประเทศแห่งพิธีรีตองจริงๆ เดินมาตรงที่เดิมอีกแล้ว แล้วเขาให้ทำไง
ให้กลับไปที่ที่ที่เดิมค่ะ ที่ตรงนู้นมาเอาบัตรก่อนนะ แล้วค่อยไปกินข้าว ต้องมาเอาบัตรจ้ะ บัตรที่จองไว้
คือมาถึงเขาเตรียมไว้ให้แล้วอะ
เพราะว่ามันเป็นเซตไง ก็คือบุฟเฟ่ต์แหละ
อันนี้ทุกอย่างเป็นเจงกิสข่านหมดเลย ไก่แกะ แล้วก็หมูไก่ ครอบครัว
เอามาจากไหนอะถุงอะ
นี่ไงพี่
มีให้อยู่ <laughs> กลัวไม่ได้เหรอ
นี่เขามี
คนเดียวอีกแล้วเหรอ
คือที่เนี่ยมันจะมีหลายฮอนะหลายสถานที่กิน ก็จะมีแบบที่ตรงนี้มีฮอชื่อภาษาอังกฤษอะนะเยอะแยะ แล้วแต่ละที่ก็จะมีอาหารที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็น all you can eat all you can drink แหละ แต่ all you can eat เนี่ยทุกที่อ่ะจะมีที่เหมือนกันคือเป็นเนื้อเจงกิสข่านนะเนื้อไอ้ที่เขาเรียกเจงกิสข่านคือเนื้อ
เจงกิสข่าน
lamb lamb
lamb
อ่าแล้วก็แต่ว่าบางที่ก็ไม่มีหมูไม่มีเนื้อไม่มีไก่อะไรเงี้ยก็จะมีเป็นอาหารทะเลแทนราคาก็สูงไป ถ้าจะเอามีก็คือเยอะจริง
อันนี้ลงตัวสุด
น่าจะแบบลงตัวสุด
ใช่อันนี้ถูกสุด
แล้วก็ถูกสุดแล้วก็มีครบทุกอย่างอะนะก็เลยลองจองมาดู อันนี้
มีทั้งเนื้อเนื้อหมู
อันนี้คิดเองนะ
จองยากไหม
จองยากมากค่ะ ต้องให้เพื่อนคนญี่ปุ่นจองเพราะจองเองไม่ได้ งงมาก ลองจองเองวันหนึ่งเต็มๆไม่ได้
ปรกคปา
เรากินขาหมู
สภาพหลังทุกคนกำลังเริ่มอิ่ม อันนี้เจงกิสข่านสั่ง
เอาไหม เอาบอกนะ
คือทุกคนไม่กินอ่ะแล้วให้พี่ปอกินหมดเลยอ่ะ
แล้วสั่งอย่างอื่นก็ไม่กล้านะ
สี่ถาด อันนี้คือสี่ถาด
สู้สู้
ไม่เราไม่ผิดนะเพราะเราไม่ได้สั่งแต่แรกไงมันมามาในในซิปอยู่แล้วใช่ปะ
สุดท้ายก็แค่อมแค่นั้นเอง
บ๊ายบาย จบวันแล้ว
เฮ้ยถือว่าโอเคมากเลยอะเริ่มมาตั้งแต่ตีตีสาม
เออ อืม
โอเควันนี้
เต้ขับรถนะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาห้ามดื่มเหล้าดื่มเบียร์ขับรถ
จบวันกี่โมงนะ
แบบต้องแอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเรามาตั้งแต่ตีสามแล้วก็หมายถึงว่าออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามเนอะวันนี้จบจบชีวิต เรียกว่าอะไรจบทุกอย่าง
จบชีวิต
จบทุกอย่างตอน
แม่งฟังแล้วแม่งเศร้าอ่ะ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ bye bye ไปโรงแรมแล้ว
ไปโรงแรมจ้ะ
Day สองค่ะ ไปกิน breakfast กัน พี่ปอพี่ต๊อก Day two บรรยากาศเช้านี้ snow
หิมะตกเต็มเลย
ขึ้นมาเร็ว ส่วนใหญ่คำอธิษฐานเขาขออะไรกัน
ใช่ครับ อืมฮะเขาจะขอเรื่องลูกนะ
เขาขออะไร หรอ
คนไทยก็มาเยอะมากเลย
อืม ข้างในก็มีคาเฟ่ด้วย bye bye ย้ายเมืองมาโอตารุ
จุดพรุ่งนี้
ดูบรรยากาศ
โหนเลย
โอ้ยต้องตามคันหน้าให้ทันนะ
เราพี่มองพี่นี้ไหม
ในที่สุดเราก็มาถึง พี่ปอเก่งมาก
ขับรถมืออาชีพมาก
เออ มาถึงโอตารุแล้วค่ะตอนนี้ ไปหาซุปเคอรี่กิน
นี่ไง
มาแล้ว
ที่หลัง เสียชื่อคน
นี่ยังเป็นอย่างนี้เลยอะ
กระโดดเลยเอาหน้าขึ้นก็ได้
ตกใหม่
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย กำลังเดินไปคลองโอตารุกันต่อ หลังจากที่กินซุปเคอรี่ เมื่อกี้อร่อยมากเลยเนาะ อ้าย โหบรรยากาศ
ๆดูดิ
ดูดูพี่ต๊อก
เย็น
เย็นมาก
เออต้องนั่งก่อนแล้วค่อยลง เออ
เออ
ไม่หนาวก็หนาวแหละ
พอเหอะ พิซซ่าฮัทกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย ถึงแล้วคลองโอตารุ ฮะ อะไรนะ
ถูกว่ากัดได้
กัดดิ ผู้ประสบภัย
จริงเหรอ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อร่อยจนแบบ
พี่ปอว่าไง
ไม่เคยกินเลยนี่ครั้งแรกเลย
ปกติพี่ปอไม่กินเลยนะอูนิอ่ะ
ไม่กินเลยคือปอ
กินเลย นี่ไม่รู้เลย
คือปอ อ่ะปกติกินอูนิครั้งสองครั้งแล้วเหม็นตลอดปอแบบพูดตลอด
เออแต่อันนี้ดีมากใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยไม่รู้เลยว่าเป็นอูนิถ้าหลับตากินนี่ ไม่รู้เลย
ไม่เหลือเลยอะอูนิกระดกไปแล้วอะ ดู
มันมีแต่ความหวาน ของตัวเนี้ยของความสดอ่ะ
แล้วดูบรรยากาศการนั่งกินหิมะตกแบบฟื้บมากอะ ได้เลย
ดินไฟหน่อย
มันถ่ายเห็นหิมะป่ะเธอ
เห็น เสร็จเรียบร้อยเมืองนี้สวยมากเลยเนอะโฮตารุดูแต่ละคนดิสภาพ
สภาพคือ เหมือนคนที่แบบไม่เคยเจอหิมะมาก่อนก็จริงอ่ะไม่เคยเออมันสวยมาก
แต่จริงๆมันสวยสวยมาก
นี่นี่
มันเพิ่งตก
เออใช่
เดินไปไหนคะเต้
ผมมองหาสีแดง
แล้วต่อไปเราจะไปเมืองเราต่อเนอะซัปโปโร เพื่อไปกินบุฟเฟ่ขาปู แต่ตอนนี้ต้องเข้าโรงแรมก่อนหนาวมาก กลับสู่โลกความเป็นจริง ขับรถกลับดูดิ ไม่เห็นเส้นถนนเลยอะ
ของนั้นสวยเหมือนปราสาท ปอมารับปอมาอัดวิดีโอหน่อยดิ
โอ๊ย จะลงยังไงเนี่ย เนี่ย ต่างจากตอนเช้ามาก วิวบรรยากาศโรงแรม
โหดูเด็กเลยนะ น่ารักนะ
อืม
โห
สภาพตอนเย็นแตกต่างไหม
อืม
ดูดีบรรยากาศ
อืม
โห สุด กำลังไปกินบุฟเฟ่ต์ปูดูสภาพแต่ละคน <laughs> ไป
กินได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลย
กินแล้วดูทำนะ กินเลยกินเลย
ค่ะ เป็นไง
อืม อืม อุ๋ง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  เนี่ยขี้คออุ๋งอุ๋งเลยเนี่ย
อ้าวนิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
เข้ารักแร้แล้วเออ
Day three วิวจากหน้าต่างห้องนอน โอ้ยขาวไปหมดเลย ดูสภาพรถ
ปิดก่อนก็ได้
อุ้ยอุ้ยระวัง
ค่อยๆแง้มๆอ่ะเออปิดเบาๆอ่ะเออ
เออ
โหหนามากเลย
เขาบอกว่าให้หงาย เมื่อกี้ก็ทำท่าหงายเออ หงายแล้วงัดไป
ไม่กลัวรถเป็นรอยไง
เออ
ออกเดินทาง มาแล้วตอนเช้าไหว้พระเป็นสิริมงคลศาลเจ้าค่ะ ฮอกไกโดจิงกุ พร้อมกับสมาชิก
อ้นลื่นไหมอ้นลองดิ
สวยมาก โซนนี้สวยมาก กำลังจะเข้าไปไหว้นะคะ อากาศก็ดีวันนี้แดดออกด้วย วันนี้คนค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นวันหยุด วันอะไรนะพี่ปอ
วันวันเกิดคิงวันเกิดจักรพรรดิ
เขาก็จะเป็นผู้ประสบภัย
วันเกิดจักรพรรดิ
วันเกิดจักรพรรดิเต้เขาไม่พูดคิง
เฮ้ยก๊อกรถ
University คืออะไร
ก็คือที่เป็นไอที่ อันนี้เป็นเป็ดเนี่ย
อันนี้เป็น Hokkaido University Milk
มันปรุงได้ที่มีพริกอยู่
โกโลจุเลนเป็นไงบ้าง
เป็นมิโซะ
ของขึ้นชื่อเป็นมิโซะนะ
เป็นมิโซะราเมง
รอคิวนานมากคนต่อแถวเยอะมาก เป็นไงคะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
อืม อืม
ไปไหนต่อครับ
ไปโรงงานช็อกโกแลตนะครับ
ข้างทางสวยมากเลยอะ
อืม
ค่ะ
โรงงานช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะกินอีกแล้วค่ะ
ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ บริเวณรอบๆ สวยนะ หิมะตกฉ่ำมากค่ะ อืม อืม
美味しくいただくことができる。こうして偉大なる発明、白い恋人が誕生したのです。最高のラングドシャクッキーを作るべく、ホワイトチョコレートとラングドシャクッキーの運命的な出会い。チョコレートは幸せの魔法。今度は皆さんが誰かを幸せにする番です。愛する
ป้าเก่งมาก
มอนสโต
ทำให้หมดเลย
How to eat เต้เขาให้เต้เป็นคนทำ
これをぐっと押さえて引っ張ってください。
はい。
ツボを押さえて持って、ツボを持ってください。
ああ、待って。
で、力いっぱい抜いて。
เต้ให้ป้าทำไหมอ่ะ
มันดูดอยู่ ดูได้พอ
โอ้มันไม่ได้ให้เขาไป
Damn it.
I will cry นะเศร้า
See life
ย่อ
alive.
Afraid but โออิชิอ่ะ
美味しい。
พูดว่าอะไรวะกลัวแต่กลัวแต่ก็
โอ้ย
怖いでも
โอ้ยโซ่
美味しい。
でも美味しい。
ตอนแรกสั่งมาแบบเล็กๆ ไม่สะใจ ทีมงานพวกเราต้องแบบนี้ค่ะ
กินเท่าหน้าเลยค่ะ จานต้องเท่าหน้าเท่านั้นค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้กล่องที่สี่แล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบถวายบังคมพะยะค่ะ
กล่องที่สี่กล่องละ
กล่องที่สี่นะครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว หิมะก็ยังคงตก ปะ ไปสนามบินกัน เช็คเอาท์นะคะ เรียบร้อย ออกเดินทางแล้ว บ๊ายบายซัปโปโร ได้เวลารถมาคืนแล้ว ไปค่ะ
ได้ไหม ลงได้ไหม อ่า
ว้าว ดูบรรยากาศดีต่างจากวันที่มาเลย หิมะท่วมมาก แล้วเดี๋ยวขึ้นรถไปสนามบิน หมดเวลาแล้วคณะทัวร์เตรียมกลับแล้ว
กลับแล้วค่ะ
ทริปนี้สนุกมากเลยกินตัวแตก <laughs> กินทุกของเด็ด
กินค่ะ
กินทุกของเด็ดของนะ
เน้นกินไม่เน้นเที่ยวค่ะเน้นกินเน้นกิน
มากับเรานี่เน้นกิน
ใช่
ของกินต้องถึง
ใช่
กินทุกของเด็ดของ hokkaido เกือบหมดแล้ว หมดไหม
ครบครบค่ะไม่ใช่เกือบหมด
ครบเหรอ หมดเลย
ครบเลยค่ะทุกอย่าง
จริงเหรอครบเลยเหรอ
ครบครบ
ครบแล้วอ๋อ
ยอด
ก็อันสุดท้ายก็คือนมในออนเซ็นนั่นไง
ใช่
อ่านมเปรี้ยวนะ
นมเปรี้ยวของฟรี
โอเคค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเต้